สวัสดีครับ Fc ลุงพลป้าแต๋น ช่องลุงพลป้าแต๋นมียอดวิวเท่าไหร่ ขอบคุณเครดิตภาพจากช่องลุงพลป้าแต๋น ข้อมูลณวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น คลิปแรกนะครับ จะทันไหมลุง ยอดวิว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดสด ยอดวิว หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าหมื่นหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดสด ลุงพลป้าแต๋นมาตลาดโรงเกลือ ยอดวิว เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สด ยอดวิว ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดหน้าเวที ยอดวิว ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดสด ร้านลาบ ยอดวิว หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา รออาหาร ร้านลาบแซ่บ ยอดวิว หกหมื่นหกพันหกร้อยสิบ ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ไอมา ยอดวิว หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่นสามพัน ไลค์ คลิปต่อมา Fc ให้ของ ยอดวิว หนึ่งแสนหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา กลุ่มนี้ออกจะแรปแรป ยอดวิว สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดที่บ้านหมอปลา ยอดวิว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แต่งหน้าแล้ว ยอดวิว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เดินทางถ่าย เอ็ม วี ยอดวิว ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพัน ไลค์ คลิปต่อมา ลุยลุยตุ๊กตุ๊ก ยอดวิว สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา นางงามตุ๊กตุ๊ก ยอดวิว สามหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อย ไลค์ จากคลิปจำนวน สิบห้า คลิปยอดวิวรวม เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย ไลค์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ